มาแล้วนะครับขบวนรถธรรมดาขบวนที่262นะครับ ทำขบวนโดยนาต้อมนะครับ วันนี้262ทำโดยนาต้อมนะครับวิ่งมาแล้ว เจอกับ169นะครับ โอ้ขออภัยกล้องสั่นนะครับ มาแล้ว รถธรรมดาขบวนที่262นะครับ หัวหินกรุงเทพหัวลำโพงนะครับวันที่15ธันวาคมก็จะเปลี่ยนเป็นสวนสวนปฏิพัฒน์กรุงเทพหัวลำโพงนะครับ ก็จะคล้ายๆ912แล้วนะครับ อ้าวเจอกันอีกแล้วครับ4411โอ้ โอ้ วันนี้พวกมา6ตู้นะฟรีแลนด์มา4ตู้นะบจส2ตู้เลย2-2นะครับจอดดึก โอ้เปิดวินแล้ว ออกแล้วนะครับ ที่ตู้คืนแลนด์นะครับ คืนแลนด์บจส611นะครับบจส612นะครับ วันนี้บจส614นะคะ617นะครับ อีกชั้น3นะครับบจส โอ้เลขขบวนแล้วครับบจส1อ้าวไม่ใช่เลขขบวนนะครับมองผิด1262นะครับ ไปแล้ว โอ้ เพิ่มใหม่ครับ มาต่อเลยนะครับขบวนรถธรรมดาขบวนที่254นะครับ กำลังเข้าจอดสถานี PHOTHARAM นะครับ 18:10 น.นะครับหลังจากที่262ออกไปนะครับ169นะครับ วันนี้ผู้โดยสารขึ้น254น้อยมากครับ วันนี้เมื่อกี้262นะครับ พ่วงประมาณ6คันนะครับวันนี้69พ่วง วันนี้69พ่วง10คันนะครับวันนี้ แต่ป้ายบอกตรงนั้นนะครับ11คันนะ ตู้ที่11นะครับ แต่ผมนับได้10คันนะครับรวมบห ก็กำลังมานะ254นะครับแสงไฟมาแล้ว นี่กลางเมืองโพธารามนะครับ มาแล้วนะครับแสงไฟนะครับนวลนะ เราวิ่งมาเลยนะวันนี้ล่าช้ามาจากไหนไม่รู้นะครับ ช้ามา161นาทีเลยกันทีเดียวนะครับ ตามหลัง262มาเลยนะครับ ไม่รู้จะไปแซงที่ไหนหรือว่าจะอาจจะไม่แซงก็ได้นะครับ อีกคนนะ อ๋อ แสงไฟมาแล้ว ขออภัยกล้องสั่นนะครับ เพราะเมื่อกี้ผมจับมือเดียวนะครับ สถานีใหม่โพธารามนะครับผมไม่ได้อยู่ชานชาลาฝั่งนู้นนะอยู่อีกฝั่งตรงข้ามนะ โอ้แสงไฟมาเลยครับ โอ้ กล้องเริ่มไม่ค่อยชัดแล้วนะ แต่ท้องฟ้าสวยมากวันนี้ เอาสี่มาแล้วนะครับ โห มาแล้ว วันนี้ทำขบวนโดย GA นะครับเปิดไฟแสงไฟมาเลย โอ้วันนี้ล่าช้ามาจากไหนไม่รู้นะครับ GA นะครับ 4524ว้าว โอ้โล่งมากเลยครับ โหตู้นี้เขาเต็มเลย โอ้ อ้าว169ออกเลยครับ169ออกแล้ว169ออกแล้วนะครับขออภัยที่กล้องไม่ค่อยชัดนะครับ169ออกพอดีเลยครับ 18:14 นะครับ ดูนะครับ169โอ้18:14นะครับ โดนหวีดแน่ครับ 18:15 นะครับตอนนี้ ออกแล้ว เปิดปืน ออกแล้วนะครับ ตู้สุดท้ายนะบจส1120ไปแล้ว พบกันใหม่ครับ